ผีมา
เลขอัน
สี่สี่ป่ะแม่
อัน
อืม
ผีอยู่ในหั้นล่ะ
เออ
อยู่ในบ่อนอนหม้องหั้นล่ะหม้องอยู่หั้นล่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นมาเขียนให้เลขสี่สี่น่ะผีมาเขียนให้ผู้ผู้เฒ่ามาเขียนให้
อืม อืม
ครับ
แต่ว่าเลขอันหนึ่งศูนย์นี่อยู่ทางนอก ผีอยู่ทางนอกอยู่เตียงนอกนอกเตียงมันแบนนั่นเอาไปให้นอนอยู่
อืม
อยู่แก่กับพ่อใหญ่โสสองคนนอนอยู่หั้น
ครับ
นั่นล่ะมันกำเอามาให้กิรีกิรีเอามาให้ก็เลยไปพีเบิ่ง
อืม
ก็เลยเห็นหนึ่งศูนย์เก้านั่นล่ะ
หนึ่งศูนย์เก้า
อืม
แม่น
กับ44นี่บ่
มันเลยเอาให้ก็เลยเอาไปซื้อนะเด้อล่ะพะนะ
อืม
ครับ
โอ้เขาสิซื้ออยู่ดอกพ่อว่าซั่น
อืม
เว้ากับผีน่ะสั่นอยู่จั่งซี้
หึ
อือ
เออ ผีสั่นน่ะแม่
อยู่จั่งซี้
ผีสั่นเตียงป่ะแม่
ยืนสั่นเตียงอยู่จั่งซี้
ผีเขย่าเตียง
พ่อใหญ่โสบ่อยู่เดะอยู่ผู้เดียวเดะ
เออ
ตอนกลางคืน
มาจับเตียงสั่นอยู่จั่งซี้อ้าวผู้ใดมาสั่นเตียงคนเฮ็ดหยังหั้นบาดนี้ซั้นดอกไปเถอะแม่คนละทางเด้อซั้น
อืม แม่บ่ย้าน
นอนเลย ท่องนะโมสามจบแล้วก็เลยนอน นอนลงไปหูเมียขึ้น นอนสะดุ้งลุกขึ้นมาอีก
ครับ
เห็นแต่หน้าซองหม้อกอกมาเอา
อืม
คือพ่อใหญ่แสงแท้ว่าซั้นจ่อยจ่อยสูงสูงก็นั่งหัวเข่าสั่นโซงลงอยู่อยู่ใต้ตีน
เออ
นั่งหัวเข่าสั่นซองลองอยู่
ครับ
พ่อใหญ่จะมาหยังซั้นดอกเลยถามเลา
อืม
มาส่องเบิ่งเจ้าซื่อซื่อดอกว่าซั้นพ่อใหญ่เลาว่ามาส่องเบิ่งซื่อซื่อ
อืม
เอ้ามาส่องเบิ่งซื่อซื่อ
มาส่องได้ยินข่าวว่าป่วยว่าติ
ก็สิเอาเฮ็ดจั่งใดบัดเลขอะก็ตัวเก่านั่นเอาตัวเก่าไว้โลดพะนะ
อ๋อพ่อบอกเอาตัวเก่าไว้โลด
แม่นเพิ่นบอกแม่ว่าเอาตัวเก่าโลดศูนย์ศูนย์สองเก้าตัวเก่าไว้โลดว่าซั้น
ศูนย์สองเก้าตัวเก่า
แม่น
โอ
เลาว่ามันสิ้มาตัวเก่าแน่นอน
ครับ
เลาว่า
ก็คือพ่อพ่อแสงบอกให้เอาตัวเก่าไว้ก่อน
อือเอาตัวเก่านั่นล่ะไว้ก่อนเลาว่า
ครับ
ก็ขึ้นมาเลาก็มาอยู่นี่อยู่เรือนหลังนี้ล่ะ
เออ มาส่องเลยบ่แม่
เออมาฝันเห็นเลาอยู่นี่ล่ะ
ครับ
เลาก็มานั่งส่องเบิ่งคือเก่านี่คือคืออยู่โรงบาลนี่
โอ้
นั่งเอามือกอดเข่าสั่นซองลอง
อืม
จ้องแม่อยู่นะครับ
นั่งส่องเบิ่งแม่อยู่ในเรือนแล้วสิว่าไคดอกไปน้อก็สิว่าจั่งใดบุเนาะ
ครับ
อืม เพิ่นก็
มาหา
รู้เนาะว่าป่วยเพิ่นก็มาหาเนาะ
มาหามาถาม
เพิ่นสิบ่ไปไสติ
ข่าว
สิช่วยจนว่ารวยว่าติเพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นสิห่วงเนาะ มาเยี่ยมอยู่โรงบาลพู้นแม่นบ่
แม่น
คุณพ่อที่เสียไปแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าตัวเก่าก็บ่แน่เดะ ว่าหั้นมันดังหลายเนาะ
อืม
มันดังแรงมันบ่ มันหาซื้อยากเทิงมัน
อืม
ดังมันเลยบ่ออก มันสิมาย้อนหลังก็บ่จักเนาะ
อืมมันสิมาออกย้อนหลังนั่นล่ะ
แต่ว่าสามหกหั้นน่ะ ได้ยินข่าวว่าได้ พ่อโสถูกลอตเตอรี่ติ
สามหกได้ลอตเตอรี่สามใบ
อื
ผู้ใดไปหยิบ
ม
ก็มาได้แปดเจ็ดห้าตัว
แม่ อืม
ได้เงินหมื่นหมื่นเอ็ดอยู่ดอกอืมไปหยิบลอตเตอรี่ให้เลาสามใบ
อืม แม่เป็นคนหยิบ
หยิบได้สามหกแม่หยิบให้เลาเขาเจ้ามาขายก็เลยดึงให้เลา
ครับ
ดึงลองเบิ่งกันน่าซั้นดอกเลยดึงให้
อื
ก็เลยได้สามหกตัวเก่า
ม ถูกเสย
ถูกเสย
แต่ว่ามื้อนั้นทางเบิกทรัพย์กับโอปอลงไว้อยู่ต่องวด
เป็นคลิปแรกเลยคลิปต่องวดนะครับ
แต่ว่ามันไม่ได้เน้นโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
เราเน้นแต่สองเก้าเดะว่าหั้นนะ
แต่ว่าพ่อที่มาย้ำพ่อก็ยังย้ำว่ามันจะมาตัวเก่าใช่ไหมครับแม่
แม่นเขาก็ว่าให้ตัวเก่าอยู่
พ่อแสงเราเนี่ยเนาะ ศูนย์สองเก้า
เลาว่าซื้อตัวเก่าไว้โลดเด้อเฒ่าเลาว่า
อือ
อืมให้ย้ำตัวเก่าไว้เลยนะครับ
บ่ต้องซื้อตัวใดซื้อตัวเก่าเลาว่าเนาะ
ส่วนหนึ่งศูนย์เก้านี่เป็นผีโรงพยาบาล
แม่นเออผีหนึ่งศูนย์เก้านี่มันผีของโรงบาลเอาให้
เขาเขามาเอาเขียนให้เลย
เขียนเขียนแล้วมันแม่ก็เลยเดเอานำมัน
เออ
มันว่าอิหยังซั้นอิหยังล่ะพ่อใหญ่เอาล่ะเลขเอาไปซื้อแหน่เด้อซั้นตัวใดมาเบิ่งดูซั้นแม่ก็เลยเอามาเปิดเบิ่งอยู่ในกระดาษน้อยน้อยหนึ่งเลย
ครับ
ในกระดาษน้อยน้อยในกระดาษส่ำนี้ล่ะ
เป็นเกี้ยกระดาษนี่ป่ะแม่
กระดาษสิส่ำนี้ล่ะก็ถือแกแลแกแลมาเลยว่าเอามือมาแล้วมากำไว้จั่งซี้
ครับ
มากำไว้เลยได้เปิดเบิ่งมีหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าอยู่ในหั้นเอาไปซื้อเด้อล่ะว่าซั้นเลาว่า
หนึ่ง อ๋อ
ผีผู้เฒ่า
ครับ
ผีอยู่หั้นอยู่เตียงหน่วยนั้นล่ะ
อืม
ที่เตียงหม้องแม่นอนนั่นล่ะ
ครับ
ผีเพิ่นตายใส่หั้น
เป็นตัวเลย
ตายอยู่หั้น
อืม
หมอเพิ่นว่าเพิ่นตายอยู่ในหั้น
แม่ อ่า
ตายอยู่ในในเรือนหลังน่ะหลังที่แม่เข้าไปนอน
ครับ
อืมเตียงคนไข้
นั่นล่ะไปเห็นเลา
แม่แม่เห็นเป็นหน้าเป็นตาเลยป่ะครับ
เห็น
เห็นแบบชัดเจนเลย
เห็นยืนเห็นนั่งค้อม้ออยู่ใส่เสื้อขาวบ่แม่นแต่นั้นดอก ใส่อั่นอิหยังล่ะเขาเอิ้นอิหยังใส่เสื้อโรงบาลเสื้อสีขาวขาว
อืม ค่ะ
เสื้อโรงบาลเสื้อพยาบาลนั่นล่ะนั่งกอซออยู่
ครับ อื
ผู้เฒ่าผู้ชาย
ม
อืม เพิ่นน่ะให้เลขว่าซั้น
มันเลยเดมือกำไว้มือเอาเลขมาให้แม่แม่ก็เลยกำเอานำเลา
ก็เลย ครับ
เอาแม่เลขว่าเอายายเลขว่าซั้นอิหยังล่ะเลขอิหยังล่ะ เอาไปโลดเจ้าบ่ต้องถามพะนะเอาไปซื้อโลดเด้อซื้อให้มันได้เด้อพะนะ
อืม
อืมหนึ่งศูนย์เก้า
เออผีอยู่โรงบาลนั่นล่ะเอาเอาตัวเลขไปซื้อ
ผีโรงพยาบาลมาบอก
เอาให้มันได้เด้อว่าติ
อาด
อือ บ่แม่นมันอั้นเบิดแล้วบ่ซั้นน่ะ
มาบอกเป็นตัวเลย
ยาหม่องก็บ่หอมเนาะซื่อ อยู่แต่บ่แม่นยาหมอ
มา
ไปพกยาหมอ
มาบอกเป็นตัวเลยนะครับ
เออ
FC ครับ
อืม
ส่วนสี่สี่นี่คือก็ผีมาบอกเหมือนกัน
อืม
อืมพ่อก็มาบอกให้เอาตัวเย็นเด้อตัวเก่าว่าซั้นเลาว่า
เออ
ตัวเก่ามาแน่นอนเลาว่า
สิ ตัวเก่ามาแน่นอน
อืมเอาตัวเก่าไว้เด้อเฒ่าว่าซั้น
ครับ
สิมานำลูกสาวเลาเท่าใดบ่มานำอีน
อืม ส่วนพ่อแสงก็มาหาอยู่
อืม
ก็ยังย้ำว่ายังเป็นตัวเดิมอยู่ใช่ไหมครับแม่
อืม
ศูนย์สองเก้าศูนย์เก้าสองเนี่ยเนาะ
ไปซื้อนำตัวเก่าเพิ่นว่าแม่ก็พักผ่อนหลายๆเด้อช่วงนี้ก็ได้ดมยาตลอดวินบ่แม่เดี๋ยวนี้วินบ่
ยินอยู่
เป็นรู้สึกวินๆเลยแม่นบ่คะ
อืมให้ไป
กำลังส่างหั้นป่วยเนาะ
อืมให้แม่ได้พักผ่อนเนาะ
นอนพักผ่อนหลายๆแม่
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็คือจะไปหมอลำ
ไปคือเก่า
วันที่เท่าไหร่นะวันที่เท่าไหร่นะแม่
วันที่สิบสี่หมอลำ
วันที่สิบสี่
ที่สิบสี่สิกลับวันสิบสาม
จ้ะ
ครับ
ไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะ FC ก็ไปเบิ่งหมอลำนำกัน
ก็คือ
ซุมท่าอยู่พู้นก็มีซุมเขาเจ้าสิมาหาอยู่พู้นก็มีสิมาเบิ่งหน้าพะนะ
โอ
เอ้ย
เออ้มาเบิ่งหน้าว่าซั้นอยู่ร้อยเอ็ด
มาเยี่ยมไข้แม่นำ
ว่าสิมาเบิ่งว่าซั้นว่าสิมาเบิ่งหน้า
ครับ ก็แม่จะเดินทางก็วันที่เท่าไหร่วันที่สิบสอง
วันที่สิบสาม
สิบสามอืมคุณแม่ก็จะเดินทางไปนะครับเดี๋ยว
แม่น
เดี๋ยวก็หายแล้วนะแม่เนาะเดี๋ยวร่างกายก็จะแข็งแรงแล้ว
จ้ะเดี๋ยวก็หา
ได้ไปดูหมอลำนะครับ แม่กายจ้างหมอลำนะครับ ที่ร้อยเอ็ด
จ้ะ
จ้ะ
อำเภออะไรนะแม่อำเภอเชียงขวัญ
อำเภอเชียงขวัญ
อืม
ครับผม
เอาเอา109ไปหยิบลอตเตอรี่เบิ่งก่อนกับ029เนาะแม่เนาะ
เออ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยแม่อาการดีขึ้นเดี๋ยวค่อยสิมาตามใหม่
ครับอ่ะก็ต้องขอให้แม่ได้พักผ่อนนะครับ นอนพักผ่อนนะแม่เนาะ
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับ แนวทางนะครับของแม่กายนะฮะนะครับ คุณแม่ก็มาแบ่งปันนะครับ ฝากพ่อแม่ทางบ้านด้วยนะครับ ผมขนาดแม่ไม่สบายนี่แม่ก็ยังเสียสละเวลานะครับ มาเล่าความฝันให้ฟังนะครับเนาะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ FC ครับผม ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังก็เป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขนะครับเอาอย่างไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ